สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ บนโลกออนไลน์นั้นกำลัง มีการแชร์ คลิปวิดีโอ น่ารักน่ารักคลิปหนึ่งนะครับที่ทางด้านพระศักดา สุนทโร ได้มีการโพสต์เอาไว้บน Facebook ของ ท่านเนี่ยนะครับ บอกว่า เป็นเรื่องวุ่นวุ่น ของวัยรุ่นฟันน้ำนมนะฮะ ซึ่งก็ เป็นคลิปวิดีโอที่มีลูกสุนัข สองตัวเนี่ยนะครับที่เรียกว่า เล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ พยายาม ที่จะ ป่วนนะครับ กิจกรรมการทำวัด ของ บรรดาพระสงฆ์ ที่กำลัง สวดมนต์ทำวัดอยู่นะฮะ แต่ว่าลูกสุนัขทั้งสองตัวนั้นก็เรียกว่า พยายามที่จะ มา หยอกล้อมาเล่น นี่เป็นความน่ารักนะครับที่พระศักดา สุนทโรนั้น ได้ นำมาให้ญาติโยม ได้เห็นถึงความน่ารัก ของบรรดา ลูกสุนัขเหล่านี้ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ พระศักดานั้นเนี่ยนะถึงกับต้อง จับใส่ถุงผ้า แล้วก็ผูกปากมันก็ดิ้นออกมาอีกนะฮะ ลองไปชมคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้จาก พระศักดาครับ
สัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตาปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังทำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปาภาชิโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคพันตัญจาสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย โอกาสะโอกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ